เลย
เว้ย ไทยเราตีเลยเนี่ย
เอ้ย กะไทยแล้วเนาะ บ่มีคลิปลงไหม
ค่าโตเดือนที่แล้วเนี่ย นักแสดงอะบ่ได้จ่ายอยู่เลย จ่ายมาเด้อ
โอ้ย สิจ่ายให้อยู่ดอก ใจเย็น ใจเย็น ปาด สำหรับ ได้บักม่วงมาแต่ไสนี่
พี่น้องทางอำเภอเมืองพุ้นน่ะ เพิ่นเอามาฝาก
ปาด สดๆ เลยเดี๋ยวนี้ไหม นี่เป็นตาแซ่บแท้
โอ้ ส้มคัก
ใส่มันก็ดู ปาด
บ่เอา
จวด
บ่เอาในออกเลย
เป็นตาแซ่บอยู่ด้วยแหละเนาะ แซ่บปะ สมดีเป็นตาใน
ครับ
จวดเลย ปาด ตุ้ยแก้วหลายๆ บักม่วงสดๆ บักม่วงป่าจ้า
ครับ ครับ ครับ
บักม่วงป่า บางหม่องเพิ่นเอิ้นบักม่วงกะล่อน แถวบ้านเฮาเอิ้นบักม่วงป่า
ครับเลย
พุ้นน่ะ นักแสดงข่อย แซ่บคัก ปัดโต กินแล้วก็น้ำลายแตกนำนี่แหละเนาะ
คักเลยล่ะ
เอ้ย จวดจัดอีหลี <laughs> มาเด้อจ้า มาเด้อ ผู้ใดอยากกินบักม่วงป่านำกัน โอ้ย หน้านี่นี่ บักม่วงป่ากำลังออก
ม่วงป่าออกแล้ว
จะคำกันดู จวดจัดมันเลย
ของแท้เลย
ปาด
โอ้
ปาด น้ำลายแตกนำ มาเด้อ มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกัน